สวัสดีครับมาที่พี่น้องน้ำซอสด้วยพี่น้องนะ หลังจากยามนู้นแล้ววันนี้พาพี่น้องมายามตุ่มครับ ลองเบิ่ง วันนี้ใส่ไว้สิบหลังครับ สิหมันหมันครับ อย่ารอกันก็มองห่างหนูแล้วพี่น้อง หลังนี้ก็สิหมันโอ้ หลังแรกครับ หลังแรกนี่ถือกบแหล่ตัวนึงครับพี่น้อง พอเนี่ยหนูได้พี่น้องนะครับ ไปเบิ่งหลังสองกันพูดพูดพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ เบิ่งหลังสองกันพี่น้อง ยำตุ่มหลังที่สองครับ หลังที่สองนี่สามตัวครับ สามตัวกันครับ มาแล้วครับสามสี่ตัวแล้วพี่น้อง ตุ่มสี่ตัวแล้วพี่น้องมือเนี่ยครับ ไป ไปเบิ่งไอ้ทางเทิงกันเหมือนกันครับ หลังจากเขาย้ำหลดสองหลังเดี๋ยวอยู่แปดหลังครับ ไปทางเทิงกันต่อไปพี่น้อง เขาย้ำหลดสองหลัง สี่ตัวครับ ไปไปทางโน้นอีกสามหลังแล้วก็อยู่ตรงหน้าอีกห้าหกหลังครับ ไปถึงนู่นกันครับ ใส่น้ำสาทั้งที่เราพี่น้องสาเคยใส่ครับ นี่คอยลงมาเรื่อยมันก็ขอนลงมาเรื่อยคือปลาอะไรพี่น้อง เบื้องหลังนี่เหมือนกัน นี่บ่ โอ้นี่ก็สองกันพี่น้องเอ้ยครับ อันนี้ก็สองกันครับสองนี่แต่บักตรงๆเลยพี่น้อง ความงามละ อันนี้ก็มาพี่น้องพี่น้อง ไปไปเบิ่งอีกสองหลังที่ศาลครับอันเนี้ย นี่มันนี่มันนี่หมันมันนี่หมัน มันนี่หมันครับมันนี่หมัน ได้ทั้งหนูครับได้ทั้งหนูได้ทั้งกบ ไปเบิ่งสองหลังกันกันครับ เป็นไงสองหลังทั้งนี้ อนุญาตขามหัวก็เดี๋ยวนะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นกันครับ ลุ้นกันจนว่า เหลี่ยมมาตั้ง สิบเอ็ดหลังครับ ใส่ไปทั้งทงหน้าหกหลัง เดี๋ยวของไอ้มาหาหลังมาใส่ร่วมกัน หลุดมึงหลังนี้ ใส่ว่านครับ หลังนี้เป็นไหนคือบ่ เอออีเราพี่น้อง หลังนี้ตัวเดียวครับ นี่สิละมือมันมือมันพี่น้องเอ้ย นี่มันมาแล้วครับ หลังละตัวสองตัวกันไข่ก็บ่ได้มาใส่ครับ ไข่ก็บ่ได้มาหา นอนอยู่เฮียนซื่อๆบ่ได้กินพี่น้อง เลี้ยงเหลี่ยมครับ หาอยู่หากินกับพ่อได้อยู่ได้กินครับ นั่งนี่กัน นี่คือบ่ โอ้หลังนี้ก็ถือแล้วพี่น้อง สองสาม มี <laughs> วันนี้พี่น้องเอ้ย นี่เป็นมือหมานครับพี่น้อง เฮ้ย ไปเบิ้งกันครับเดี๋ยวติดเทใส่ผาแหล่ไปที่นี่ ไปยังให้ป้องพี่พี่น้อง นี่แหละมือหมานพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะหกหลังครับ หาหลังกันซ้ำนี่ละ มัน หกหลังทางถงหน้าเป็นไง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอด อายุกินแบบนี้แหละพี่น้อง โอ้ยโอ้ย โอ้ยออกได้หรอพี่น้องโอ้ โหคือออกได้วะ นี่ มันออกมาตีฮะเนี่ย เที่ยวกันเนาะพี่น้องเนาะ ออกไปนี่จ้าครับ โอ้ อย่าเป็นออกหมดเลยเนาะ มันออกมาเลยตีเหรอ ไว้นี่ นี่ <laughs> โอ้ ง่าแง่ง่าตุ่มคือบดีแต่ว่า คือปออก นี่ โอ้ยยังนี่ลักออกกว่านี้ไหมว่ามันลักออกหรือพี่น้อง เดี๋ยวมันมาบ่ทันครับ วางลงยังได้เปลี่ยนเครื่องจักรออกกว่านี้ไหม คือสู้หลังพี่น้องเอ้ย ทางทงนี่จะบ่ตัวนี้ครับ นี่ถือตัวเดียวพอละ เฮ้อ น่าตุ่มมุนหมดแล้วล่ะ บีบไหลกันเลย พี่น้องเอ้ย ห้าหลังนี่นี่พี่น้อง เดี๋ยวหกหลังครับ เดี๋ยว ถ้าไปยองไปยามมาที่ไหนครับ ไปลุ้นกันนะพี่น้องเนาะมันเนี่ยครับ ครับพี่น้องหลังจากเขายามมาเราหาหลังเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งอีกกันอีกหกหลังครับ ที่หมันประมาณหกหลังอยู่ทางตรงหน้าครับ ส่วนแต่ยางขามส่วนแต่ ออกจากฝั่งหนึ่งมาฝั่งหนึ่งพี่น้องเอ้ยครับเจอสวย เป็นหลุนน้ำกัน อยู่ทางตรงหน้าพี่ละพี่น้องมาหันอยู่ทางโคกครับ นี่ถือบ่หลังนี่ สองตัวครับ สองตัวหน่อยวันนี้ปานไหนพี่น้อง ต้นรุ่นนี้แหละพี่น้องครบหลายครับ รุ่นนี้แหละพ่อได้อยู่ได้กินครับ ไป เบิ่งอีกหลังหนึ่งพี่น้อง ไก่อยู่แน่คุณทางคุณเหรอครับ เบิ่งอีกหลังหนึ่งกันครับ อันนี้ก็สองตัวพี่น้อง ไปยำไปเรื่อยครับ ถุงผลแหลกบัตรเทอยู่หรอกพี่น้องครับ บางหันก็เป็นในบ้านอุ่นหูไปไว้ครับ อยู่บนกันอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กกไม้พุ่นครับ ไปลุ้นหลังนี้กันดีครับ หลังนี้ถือปลาเข็งหน่อยพี่น้อง บ่ถือครับหลังนี้ เที่ยวกันพี่น้องครับ มันติดเต้นนี้ก็ว่าหันครับ เรียก สามหลังครับ รุ่นสามหลังเหมือนกัน เดี๋ยวเที่ยวสองหลังนี่ก่อนพี่น้อง หลังละสองตัวสามตัวดีกว่า พออยู่พอกินเนาะครับ มือนี้มันอยู่ดอกมือเนี่ย เฮ้สามหลังเลยพี่น้องนะ ลุ้นกันครับ อุปกรณ์เตรียมพร้อมพี่น้องห้อย พลคนก็แล้วเขาแล้วพลคนก็บ่ทันแล้วครับ หมุนวันหมุนวันอยู่ ไปลุ้นกันไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ทางคุณเหรอครับ ไปเบื้องหลังน้ำกันพี่น้อง เนื้อปากสวออย่างนี้เนื้อถือว่า โอ้ยอันนี้ก็ถือกบแหล่ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ไปเบื้องหลังอันนี้กันครับ เดี๋ยวสองหลัง เอาหยิบไก่แนงหน่อยได้อพี่น้องเด้อ ดูน้ำกันครับ หลังนี้ก็ตัวหนึ่งพี่น้อง หลังละตัวครับ ล่างก่อน หลังละตัวสองตัวข้าจะดอกพี่น้องเอ้ยครับ เดี๋ยวอยู่หลังเดียวพี่น้องแต่ลุ้นๆกันนะพี่น้องนะ กบทงหน้านี่ สู่กบสาไปเลยครับ ปีนโคกปีนป่า เอาไปรุ่นอีกหลังหนึ่งครับ ต้องเอาเสียกห้อยพี่น้องมันต้องเก็บง่ายครับต้องถือง่าย บ่เป็นหมดเลยกล้วยขวาง ไปลืมกันอีกหลังสุดท้ายครับ เครื่องสาบก่อนละ ครับพี่น้อง หลังจากเขา ยามมีถุงหน้าหรือมายามมีสาแบบนี้ครับ สาหน่วยนี่บ่เคยผ่านจักเทีย ตัวละตัวสองตัวบ่พลาดครับหลังสุดท้ายครับ เบิ่งกัน ดูน้ำกันครับ วันนี้สิพลาดบ่ สาอยู่ใต้ โคกใต้ป่าที่ไหนพี่น้องผมมันมักลงมาอยู่ครับ หลังสุดท้ายครับ คือสมบ่โอ้ยโอ้ยเตียนจางไปพี่น้อง คือบ่เขา โอ้ยถ้าพ่นบ่เขาพี่น้อง กบใหญ่อยู่ในนี้ครับ ย่านกบใหญ่กัดมัน บ่ใหญ่จ้อยตัวน้อยนึงครับ ตัวเท่าเท่าพ่อมันกันหรอกครับ สานี่บ่ผ่าจักเทียครับ ถือว่าได้แล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วครับ มื้อนี้มาเต็มที่ ไปไปเทศก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ หลังจากเขาใส่ตุ่มไปสิบหลังพี่น้อง ทางมายาม ยามอยู่ทางโคกก็ได้ หาหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวนะครับ มันเท่าไรตัวบุยนับ มาตั้งทงก็ถือตัวละหลัง หลังละตัวละอย่างนี้พี่น้อง นี่มันมาครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย สุดยอดเลยครับ บ่เคยได้หลายงวดหนึ่งบาทไม่ได้หลายบ่ทันนี่ครับนี่ได้หลายตัวว่ามือนี่ใส่ใส่หลายหลังครับ แต่ทั้งหนูมือนี่พี่น้อง มาใส่หนู มาใส่มาใส่บ่วง มาใส่ตุ้ม ใส่ บังลั่นพอพี่น้อง เดี๋ยวสิพยายามบังลั่นในข้าวครับ เอา นี่มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอามือพอไหมเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ